สวัสดีครับวันนี้ ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง มีรีวิวมาโชว์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็นำสาระดีๆมาฝากกันนะครับวันนี้มาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับ ปุ่ม Push Start นะครับ วันนี้ปุ่ม Push Start ว่า ปุ่มนี้ใช้งานอย่างไรได้บ้าง นะครับ เห็นเป็นปุ่มๆอย่างนี้ นะครับ กดแล้วเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ตอนนี้หน้าจอก็อยู่แบบนี้นะครับหน้าจอหน้าปัด มีปุ่มนะครับเดี๋ยวก็ปิดประตู นะครับ ก็ปุ่ม Push Start นะครับก็ อันนี้ก็คือถ้า เราอยู่บนรถแล้วเนี่ย ก็ ถ้าเราเหยียบคลัตช์ อันนี้ผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา ก็คือ ถ้าเราเหยียบคลัตช์ปั๊บ ก็จะบอก หน้าจอก็จะบอกว่า ถ้า ให้ นะครับเหยียบคลัตช์ แล้วกดสวิตช์นะครับก็จะเป็นการสตาร์ท นะครับแต่ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์ล่ะ ไม่เหยียบคลัตช์เรากดปุ่ม push start นะครับ กด1ครั้ง นะครับ หน้าจอ หน้าปัด ก็เป็นการ เปิด ACC on นะครับ ACC on นะครับแล้วก็ ไฟตรง แผง กระจก ตรงนี้ก็ยังไม่ทำงานนะครับตอนนี้ก็ยังเปิดกระจกอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ แต่กระจกข้าง จะทำงานแล้วนะครับตอนนี้ สามารถพับกระจกเปิดกระจกออกได้นะครับกระจกมองข้างซ้ายขวา นะครับ ส่วนกระจกไฟฟ้า4ประตูยังไม่ทำงาน นะครับ ACC on ก็เครื่องเสียงทำงานแล้ว แอร์ยังไม่ทำงานนะครับ ถ้าเรากด อีกครั้งหนึ่งจะเป็นยังไงนะครับเราลองดูกันนะครับ ผมกดอีกครั้งหนึ่ง ระบบขึ้นมา หน้าปัด ทำงานเต็มระบบนะครับ ไฟหน้าติดด้วยนะครับ ถ้าตั้งไฟออโต้ไว้ไฟหน้าติดแล้วถ้ากด อีกครั้งหนึ่งระบบแอร์ทำงาน นะครับระบบแอร์ทำงาน ทั้งระบบเลยกดอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นการเปิด หน้าจอบอกว่าเป็นการที่เราเปิด สวิตช์ IG on นะครับ สวิตช์ IG on นะครับ อันนี้ไม่ได้เหยียบคลัตช์นะครับไม่ได้เหยียบคลัตช์ ก็จะเป็นประมาณนี้กดครั้งที่หนึ่งก็จะเป็น เปิด ACC นะครับ กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเปิด IG on นะครับ แล้วถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปดูกันนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็ ระบบก็จะดับหมดเลยนะครับ ระบบดับ นะครับแต่ไฟยังติดอยู่ ไฟยังติดอยู่ กระจกยังทำงานอยู่ นะครับ กระจกยังทำงานนะครับ แต่ถ้าเปิดประตูออกไปนะครับ ระบบก็จะตัดการทำงานนะครับ นี่กระจกก็ ไม่ทำงานแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะ ต้องการจะสตาร์ทรถนะครับ ต้องการจะสตาร์ทรถตัวนี้ของผมเป็นเกียร์ ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดานี้ต้องเหยียบคลัตช์ นะครับก็ต้องเหยียบคลัตช์เราถึงจะกดปุ่ม สตาร์ทได้นะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ต้องเหยียบเบรก นะครับเหยียบเบรกถึงจะกดปุ่มและสตาร์ทได้นะครับ ก็แต่กุญแจต้องอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับกุญแจ รถ นะครับ ถ้าอยู่นอกรถนี่สตาร์ทไม่ได้ ต้องมาอยู่ในรถนะครับ ก็ถึงจะสตาร์ทได้นะครับรวมถึงการเปิดระบบอะไรต่างๆเปิด AC เปิด IG on นะครับคือกุญแจต้องอยู่ในรถด้วยถ้าไม่มีกุญแจก็ เปิดไม่ได้นะครับ นี่ผมจะลองสตาร์ทรถนะครับว่าสตาร์ทอย่างไรนะครับ อันนี้สำหรับผมอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็ต้องเหยียบคลัตช์นะครับพอเหยียบคลัตช์หน้าจอก็จะขึ้นนะครับ ว่ากรุณาเหยียบคลัตช์ พร้อมกดสวิตช์นะครับเราก็กดสวิตช์ นะครับ ก็ระบบก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ติดทุกอย่าง เครื่องเสียงก็ติด แอร์ติดทุกอย่างก็คือสตาร์ทรถเหมือนสตาร์ทรถปกติเลยนะครับ ก็เหมือนสตาร์ทรถปกติก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะดับเครื่องยนต์ก็ให้เรากดสวิตช์ได้เลยนะครับ กดสวิตช์หนึ่งครั้งก็จะเป็นการดับเครื่องยนต์ ก็จะเหมือนเมื่อสักครู่นี้คือพอเรากดสวิตช์ดับเครื่องยนต์แล้ว ไฟต่างๆก็ยังติดอยู่นะครับ ไฟต่างๆยังติดอยู่ ไฟที่พวงมาลัยก็ยังติดอยู่ นะครับ ที่แอร์นะครับ ก็ยังติดอยู่นะครับ กระจกก็ยังเปิดได้อยู่ แต่พอเราเปิดประตูออกไป ก็จะไม่ทำงานแล้ว นะครับ ก็จะเป็นการตัดระบบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการใช้ปุ่ม นะครับ ที่ปุ่มนี้จะเขียนว่า engine start stop นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนำสาระมาฝากกัน สำหรับวันนี้ นะครับ ก็ มีเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ คลิปหน้าก็ จะทำอะไรยังไม่รู้นะครับ ไง ติดตามช่องผมไว้แล้วกันครับ เดี๋ยว มีสาระดีๆมาฝากกันแน่นอนครับสำหรับ วันนี้ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ